ยังอยู่กันที่ภาคเหนือค่ะคุณผู้ชมคะในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะลุงคนหนึ่งคือทนไม่ไหวจริงๆหลานติดยาค่ะวันดีคืนดีก็อาละวาดค่ะเอาอุปกรณ์นะคะเอาอาวุธจะมาฟาดลุงลุงแกก็สวนด้วยเสียมค่ะแล้วก็สวนไปหลายครั้งจนกระทั่งหลานชายตายค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮค่ะนำตัวลุงสมานไปทำแผนนะคือเมื่อคืนน่ะทะเลาะกับหลานชายแท้ๆหลานนี่ก็คือลูกของน้องสาวนี่แหละค่ะบ้านก็อยู่รั้วบ้านเดียวกันด้วยซ้ำแต่ว่าลุงแกเอาเสียมมาค่ะเสียมนี่ก็เป็นเหล็กอะเนาะไปตีหัวหลานชายหลายครั้งจนตายเลยตัวของลุงสมานบอกว่าหลานชายเนี่ยติดยาก็ส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดได้ประมาณสัก หลายเดือนอยู่พอมาอยู่บ้านได้สัก4 เดือนนะคะคุณผู้ชมคะไม่เลิกยาแถมเสพหนักกว่าเดิมด้วยหลังจากนั้นก็เพี้ยนเลยค่ะมีอาการทางประสาทชอบหาเรื่องชาวบ้านเขาบ่อยครั้งคนในครอบครัวเนี่ยก็ไม่เหลือค่ะเมื่อคืนเนี่ยตัวของลุงสมานกำลังที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านตัวหลานชายคนนี้ก็เดินมาขวางประตูตัวเองพยายามเลี่ยงและไม่อยากจะไปเผชิญหน้าหรือปะทะกันแต่หลานไม่หยุดอะค่ะเดินตามแล้วก็ไปถามว่าจะทำอะไร นี่หลานก็ตอบว่าก็กูจะฆ่ามึงอะไม่พอใจไปแจ้งตำรวจทำไมเท่านั้นล่ะค่ะหลานก็คว้าเสียมอะค่ะเอามาไล่ตีลุงอะนะคะลุงแกก็วิ่งหนีไปตรงบันไดบ้านหลังจากนั้นพอเห็นท่อนไม้ก็ขว้างใส่หลานเสียหลักค่ะตัวเองก็เลยแย่งเสียมมาได้จากหลานแล้วก็เอาเสียมนั้นล่ะค่ะทุบหลานไป 2-3 ครั้งอะไม่รู้ทุบตรงไหนเหมือนหลับหูหลับตาทุบอะค่ะสาเหตุที่ทำแบบนี้ป้องกันตัวไม่อย่างนั้นลุงเองก็คงจะเป็นคนที่ตายหรือเจ็บหนักค่ะและครั้งนี้ก็ทนไม่ไหวและถูกคุกคามแบบนี้ไม่ว่าใครก็อยู่กับเขาไม่ได้ฟังเสียงผู้ต้องหาค่ะ
ในบ้านนะด้ามเสียมเล่มนี้นะ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นใครใช้เลยมันไม่รู้มันเอามาจากไหนมันเอามาเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
เอามาเตรียมไว้แล้วเพื่อจะ หาโอกาสทำร้ายผมนั่นแหละ
อืม แล้วก่อนหน้านี้นี่เขาเคยมีพฤติกรรมแบบทำร้ายเราไหมคะ
โอ้ย ทำลายข้าวของทำลายลูกเมีย ใคร อยู่ใกล้ไม่ได้
อืม
แบบคึกคักทำเป็นตาขวางจ้องแบบจะทำร้ายเขาประจำ ชอบขี่รถไปเบิ้ลหน้าบ้านเขาทำให้เขารำคาญ ก่อนหน้านี้2 วัน ไปรูดเงินที่ร้านค้าเขา พอไปรูดเงินไม่ได้โมโหไปทุบเครื่องรูดบัตรเขาน่ะเสียหายไปเลย
ตัวของลุงสมานบอกว่าพอหลังเกิดเหตุลุงก็มีธุระต้องไปทำคือต้องไปส่งลูกสาวที่ต่างอำเภอลูกสาวต้องไปเรียนออนไลน์ค่ะพอส่งลูกสาวเสร็จก็ขับรถมามอบตัวแบบนี้คือรู้ว่าทำผิดยังไงก็ไม่หนีคดีแต่ทีเนี้ยเบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไว้แล้วนะคะ
ครับ
อ่ะมาดูเรื่องนี้บ้างดีกว่า